DMAX All New Cab สี่ หนึ่งจุดเก้า S นะคะ ตัวนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะมาเช็คเครดิตกันได้นะคะสำหรับใครที่สนใจจะออกรถกับโชว์รูมเรานะคะ สนใจแบบไหนนะคะ ทักสอบถามได้เลยค่ะ เอกสารอะไรพวกนี้ทักสอบถามได้หมดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ นี่ล้อล้นจัดเต็มมาเลยนะคะ แม็กสีน้ำตาลค่ะ ยางใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ กระจกแต่งนะคะ นี่ ภายในกันค่ะ รถคันนี้เป็นรถกระบะสี่ประตูนั่นเองนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะนี่นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ชุดเครื่องเสียงแอร์นะคะ สามารถปรับได้ค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับรถตัว D-Max คันนี้นะคะ ลูกค้ามองหาสีขาวรถปี ยี่สิบ D-Max คันนี้ หนึ่ง คันพร้อมเลยนะคะสำหรับวัยรุ่นที่มองหาตัว D-Max นะคะล้อล้นนะคะสี่ประตูด้านหลัง นี่เก็บงานเนี้ยบมากนะคะ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจไลน์หรือว่าช่องทางอื่นๆนะคะ โทรสอบถามอะไรแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หก ห้า ห้า แปด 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 นะคะ โชว์รูมแจ็คอโยธยาค่ะ